เอาล่ะ แต่เวลาเริ่มเกมนี้เกมที่น่าจะได้เล่นคือเกมไทยซิสโอ้นี่ฉันต้องมาซ่อนแอบอีกแล้วเหรอ โอเค อือหือเริ่มได้ ฉันให้ตุ๊กตาเนี่ยมันคนหาโอ้ อยู่ตรงนี้เปล่า เปิดดิ นี่ไง นี่ แม่ฉันขอไปก่อนนะเพื่อนบ๊ายบาย อืม เสร็จไปหนึ่ง อืม ตรงนี้ อืม จะเอ โอเค ไม่มีอะไรเออ อืมมาไม่ทัน ต้องไปดูหน่อยแล้ว อืม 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 โอ้ เพื่อน ฉัน ฉันเออ ถ้าฉันนายปล่อยฉันไป ฉันให้นายกินคุกกี้นะเพื่อน เดี๋ยวเราได้ไปกินคุกกี้กันที่ละ นี่ไงบอริส อืม พี่นายรู้เปล่าว่าเบนดี้มันขี้หมิ่นมากเลย <laughs> ใช่ฉันรู้ มันขี้หมิ่นมากเลยอะ <laughs> เฮ้ยเพื่อน ฉันรู้นะว่าไอ้ boyfriend ไอ้อุบาทเนี่ย มันต้องหาเรื่องพวกเราเนี่ย อืมอืม เออ เออเพื่อน ฉันคิดว่าเราควร <laughs> เฮ้ยในที่สุด เออ ปะ เหมือนกระดูกไปดิมึง เออไปดิอือไอ้เหี้ย โอ้ นี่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 ฮ่าเต็มไปไมเคิลแจ็คสันเลยมึง โอ้โหพลาดแล้ว เย้ในที่สุด ในที่สุดเบนดี้มึงตาย เย้ในที่สุด มึงก็ตายสักที <laughs> เออ ฉันขอไปเอะ โอเค ทุกคนตายหมดแล้ว นายชนะ Among Us
Among Us! Among, among,
Among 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 หวยอ่ะ Among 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 Among
Us.